2แล้ว เทป2แล้วไปเลย
ไปเดินไปเลย
ไปเลยเว้ยเฮ้ย ลง YouTube เลย กด subscribe ให้ถึง50ลงไป
บ้า เราว่ากี่บ้าไว้คนยืนดูกันเต็มหมดเลยเมื่อกี้ เออทุกเลย เดินมาเลยครับเดินมาเลย
ดูดิ1 2 3 4 5โอ๊ย ตายตายตาย โอ้ยอยู่หน้าสิมันจะมองเห็นได้ชัดหมด
เร็วเร็วเร็วไปไป
ชัดหมดเลยชัดหมดเลย โอ้โห
พี่
โอ้ยชัดเลย
พี่ทำไมพี่ก็ต้องมาหากีทุกตอนเลยนะพี่อย่างนั้นแหละ
โอ้เราไปยังไงวะเนี่ย ชนแล้วเว้ยชนแล้ว ชนแล้วชนแล้วชนแล้วไปยังไงวะเนี่ย ทางนี้เหรอ
บ้า
รอกันตี รอกันรอกันรอกันเดินกันเดินกัน เดินกันเดินกันเดินกัน โอ้เจ็บเลยเจ็บ หน้าจริงๆ ปั๊บคลิปก่อน
ขึ้นไปสูงๆเลย
โอ้โห
แต่แดง
เราจะไปมองอยู่เนี่ย
ระวัง
ปั๊บก่อนปั๊บเอาละมาได้ครึ่งรอบแล้วกว่าตอนนี้ ครึ่งรอบแล้วครึ่งรอบแล้ว ครึ่งรอบแล้วเว้ยครึ่งรอบแล้ว
เดินแล้ว
ไปเต็มเต็มเลย ไม่ stop แล้วคราวนี้
พี่นี่เวลาเนี่ย ในนี่เวลาเนี่ยนะ
โอ้โหเนียนนักเนียนมากเนียนมาก
ก็คนเด็กอย่างนี้ยิ่งหนี
นี่กี่รอบเนี่ยนี่พามา2 รอบเลย
รอบเดียวอยู่อีก
เออรอบเลยรอบเลยรอบเลย กูตายแน่
ไปตรงนู้นสองรอบ
กูตายแน่ กูตายแน่ ใครว่าสัก สลักเลย
ไม่อะไร
ไม่มีอะไรไม่ได้อะไรไม่เหลืออะไรกูตายแน่ พุทธอิสระ
ต้องตายอ่ะกูตายแน่
ไม่ stop ไม่ stop ไม่ stop โอ้โหตกไวเลย ลำบากมาก
นี่ครับดูครับเวลาทำเนียนเวลากินน้ำ
เรียนน้ำ
น้องแซมแล้ว โอ้โห สองรอบหนึ่งรอบครึ่งหนึ่งรอบ ด้านหลังมีเยอะ มีเยอะด้านหลัง เยอะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก